มาหน้าประตูลูกแม่น่าเสียดายล้ำหน้าครับลูกนี้
มาครับลูกนี้ โอ้โหพิทูลนะครับสุขจิตนะครับ
กรรมการตาไวมากเลยครับตาดุดเดียวครับ
พิทูลสุขจิตนี่เกือบทะลุไปนะฮะลูกนี้กับ
ไปแล้วครับทางฝั่งริมเส้นทางขวาของ รังสิต FC โดนสกัดนะครับ
สเลดครับมองหาเพื่อนครับลูกนี้เปิดจะเปิดไม่เปิดครับเปิดไปครับขวางบอลไปทางด้านขวาครับ
ตัดบอลได้นะครับทางฝั่งรังสิต FC ครับยังครองบอลอยู่นะครับ จ่ายมาที่ทางด้านกลับขวา โยนไปที่หน้ากรอบเขตโทษครับ ไม่ผ่านกองหลังของลูกอีสานนะครับ บอลยังโต้ต่อไปมาระหว่าง ลูกอีสานกับรังสิต FC อยู่ที่บริเวณหน้ากรอบเขตโทษของทางฝั่งลูกอีสานนะครับ
บาติโอโน่นะลูกนี้ก็ล้ำหน้าไปนะฮะ ครับเจอการเช็คลายของทางด้านของลูกกองหลังลูกอีสานนะครับลูกนี้บาติโอโน่ก็ล้ำหน้าไปครับ บอลนี่10 นาทีสุดท้ายนะครับแหม อย่ากระพริบตาด้วยประการทั้งปวงครับ
รังสิต FC ยังได้บอลอยู่นะฮะ ไปทางกราบซ้ายครับลูกยังอยู่ริมเส้นครับให้กับ เจ้าของทรงผมอันบาดใจแม่ฮะ โอยโบจูเลียสนะฮะ
เจตรินครับเปิดบอลเข้าไปครับลูกนี้ยาวครับโยนให้พินโยครับพินโยถึงไหมฮะ
แม่ สกัดไปได้ครับเบอร์ 19 ครับรักพงษ์ชูเมืองครับ
นิดเดียวครับ
บอลอยู่กลางสนามนะครับลูกนี้
บาติวาโน่ครับ คืนบอลให้เพื่อนครับหมายเลข13นะครับ
วีรวัฒน์เล็กสุนทรนะครับ จ่ายบอลไปจะให้ โอริโบจูเลียสนะครับแต่ไม่ถึงครับ
พานุพงศ์เล่น วันเจริญ
ลุยสารยังได้บอลครับครองบอลอยู่ไปแล้วครับริมกลับขวา
เจตลินยิง ให้พินโยครับพินโยมองหาเพื่อนครับพินโยเปิดบอลมาให้ด้านของ14ครับวิทูลครับวิทูลครับถึงไหมครับลูกนี้
จับบอลไม่อยู่นะครับจับบอลยาวไปนิดนะครับ
แห มบอลมันไม่เข้า
ไม่อยู่เท้านะครับบอล
โอ้โหลูกนี้วิทูลนะครับ ตอนนี้ขยับเอาพินโยพินิจมาเป็นนะครับ
ลูกเกมนี้แลกหมัดกันแล้วครับตอนนี้ครับ กับผู้ชมทางบ้านนะครับซ่อนรีโมทไว้เลยฮะอย่าเปลี่ยนช่องนะครับกำลังมันครับจะเข้าสู่ช่วง5 นาทีสุดท้ายแล้ว
นะฮะ หลายๆคนครับลูกอยู่ที่บ้านตอนนี้บอกจะขอดูการ์ตูนนี่ไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับพ่อกับแม่ฮะเสียงข้างมากขอก่อนวันนี้ลูก
ตอนนี้รังสรรค์นะครับมีอาการบาดเจ็บครับ ตะคริวขึ้นเลยครับวันนี้รับบทหนักจริงๆครับ ถึงไม่ได้เป็นพระเอกนะครับแต่ว่าวันนี้รับบทหนักจริงๆครับ นี่ก็เป็นผู้เล่นที่มาเสริมทัพในเลข2เราครับจากทางด้าน BEC เทโรศาสนาครับรังสรรค์หมายเลข5นะครับ
ต้องยกเครดิตให้กับ ผู้จัดการทีมและผู้ฝึกสอนนะครับที่แก้เกมลงมาดีนะครับในครึ่งหลังครับของทางฝั่งลูกอีสานการบินไทยนะครับ
ตอนนี้ก็ตามตีเสมอได้นะครับ1-1ครับแต่ว่าในเวลาที่เหลือครับลูกอีสานที่ไหนครับตอนนี้ส่งใจมาช่วยเยอะๆครับวันนี้ แล้วก็ท่านใดที่ เป็นเจ้าของกิจการนะครับอยากจะร่วมสนับสนุนนะครับสโมสรฟุตบอลลูกอีสานนะครับการบินไทยของเรานะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ว่ากิจการทั้งเล็กหรือใหญ่นะครับก็มาเป็นส่วนร่วมสนับสนุนทีมลูกอีสานทีมมหาชนทีมนี้ได้ครับ เราจะเป็นกำลังใจเป็นที่พักที่ให้กำลังใจให้กับ คนอีสานพลัดถิ่นกว่า3 ล้านคนในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
ครับ และหนึ่งในนั้นคงต้องรวมถึงผมด้วยนะฮะ
ครับ
และพี่ทิศไซฮะที่นั่งอยู่เป็นผู้บรรยายในวันนี้นะครับ
ครับผมนี่มาจากสกลนครนะครับทางด้าน
ครับผม
หนึ่งนะหนองคายนี่มาจากหนองคายนะครับมาที่ไหนไม่ได้ฮะ
อีสานเหนืออีสานเหนือเหมือนกันนะ
ครับแต่ผมเบ้าภาษาย่อว่าคือหมู่นะครับ
<laughs>
ใดๆก็ ฟังกันแน่ครับฟังกันออกแน่บ่ออกแน่เด้อครับ ลูกนี้ครับแหมบาติโอโน่ครับลูกนี้บอก
แม่
I don't know I don't know ฮะ
ล้มลงไปกลางสนามเลยนะครับสำหรับ
แต่คนที่โนเนี่ยอยู่ข้างล่างนะฮะบันเฉลิมครับ
หัวโนครับ
ฮะ
ลูกอีสานได้ลูกตั้งเตะนะครับ จากกลางสนามครับมาดูซิว่า ดูภาพช้าครับ จังหวะฟาวล์ครับ
หันหลังพอดีฮะ แหมโขกเข้าไป มือนะฮะมือเนี่ย
เหมือนมีศอกนะฮะศอกเข้าไปข้างหลัง
ครับ ฟุตบอลเนี่ยมือไม่ได้ครับต้องขาอย่างเดียวครับอย่ามาเอามือขึ้นมาเล่นไม่ได้
มาแล้วครับ โอ้ยโบจูเลียสครับ
เอาครับจูเลียส ดูจูเลียสแกเล่นนี่ฮะ
ส่งปาดเข้าไปที่กลางสนามครับ
หวนรอบหนึ่งครับเปิดบอลเข้ามาลูกนี้ โอ้โหลูกนี้
ทะลุไหมวิ่งล้ำหน้านะครับ
แหม่ ลูกนี้ถ้ากรรมการกระพริบตาเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นเลยนะครับ
เกมในวันนี้ครับจูเลียสนะครับเป็นตัวสำรองที่มีบทบาทมากนะฮะสำหรับทางฝั่งรังสิต FC ครับ ลงมาสร้างความปั่นป่วนให้กับกองหลังทางฝั่งลูกอีสานได้ อย่างมากเลยนะครับ ครับลูกอีสานได้ตั้งเตะครับ ยาวขึ้นมาฮะ หน้ากรอบเขตโทษไม่มีใครนะครับ ก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนการถ่ายทอดสดอีกครั้งนะครับในวันนี้แฮร์เมเกอร์ครับผลิตภัณฑ์ปกปิดผมขาวครับ อุปกรณ์ป้องกันการโจรกรรมรถซีคา ครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโมด้าพลัสเลือดจระเข้ โสมปู่เซินยาสมุนไพรจีน และเอ็กซ์ตร้าลายไทยเครื่องดื่มสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะครับ
แล้วก็ช่องความสุขสุดหรรษาส่งตรงถึงบ้านนะครับลายไทยนะครับ โดย บริษัทการมณีเน็ตเวิร์กนะครับก็อยู่ที่ ซอยโชคชัย4ถนนลาดพร้าว53สะพาน2นะครับ วังทองหลางกรุงเทพวันนี้ครับก็ผลิตรายการสาระดีแล้วก็ผ่านช่อง KM Channel นะครับก็มีสาระดีๆครับไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งลูกกรุงภาพยนตร์ไทยต่างประเทศข่าวตลกวาไรตี้หมอลำลำตัดนะครับเรียกว่าลายไทยช่องความสุขสุดหรรษาครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับท่านที่มี จานดาวเทียมนะครับ
ก็มี 4 ช่องความสนุกให้ท่านผู้ชมนะครับก็คือช่อง
ครับ
KM Channel
ครับ
ที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้นะครับแล้วก็ช่องลายไทยนะครับ
ครับ
รวมถึงช่องบ๊อบฟิล์มนะครับที่มีหนังสนุกมาให้ดูตลอดนะฮะและช่อง
ครับ
Movie Hit นะครับ
ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ ลูกอีสานการบินไทยนะครับ สโมสร ฟุตบอลอินซีเพื่อนตำรวจนะครับ AIS นะครับ ชุดกีฬาเดฟโฟครับ น้ำพริกคกแตกนะครับบริษัทหลักทรัพย์ KTB ประเทศไทยนะครับ ร้านคกไม้ไทยลาวครับดำเนินงานโดยพี่สุชาติซอยลาดปลาเค้า24นะครับร้านจุ่มแซ่บแฮปกม6ของพี่ชัยนะครับ นิตยสารชุมทางอาชีพนิตยสารวิกเอนไกด์นะครับ ร้านอาหารบ้านกงพะเนียงจังหวัดอุบลนะครับชุดกีฬาบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนนะครับ
ฝากไปถึงผู้ประกอบกิจการทุกท่านนะครับ
ครับ
ที่ท่านกำลังชมในสนามอยู่นี้ ในสนามตัวจริงเราจำกัดที่ 11 คนนะครับแต่ผู้สนับสนุนหรือสปอนเซอร์เราไม่จำกัดนะครับส่งเข้ามาร่วมสนับสนุนเราได้นะครับทีมลูกอีสานการบินไทยนะครับ
ครับ
เราไม่จำกัดสปอนเซอร์ครับ
เพราะ เราถ่ายทอดไปทั่วโลกครับให้กับผู้ชมทั่วโลกครับไม่ว่าจะอยู่ ที่ทวีปไหนนะฮะ รับชมนะครับ KM Channel แล้วก็ IPM เราได้นะฮะ เพราะนั้น กิจการของท่านนะครับจะถึงตรงกับ ลูกอีสานเราทุกมุมโลกเลยนะครับ30 กว่าล้านคนที่อยู่กระจายทั่วโลกนะครับเอาละลูกนี้มาดูลูกนี้ครับแหม
ครับผม ลากไปครับลากเรือเข้าไป
พินโยครับมองหาเพื่อนครับพินโย ย้อนมาส่งบอลย้อนกลับครับ วันเฉลิมลูกนี้
มาแล้วหลุดแม่หลุดหรือเปล่าครับ
วิทูลโอ้โหลูกนี้
เป็นลูก น่าจะเป็นลูกฟาวล์นะครับ
กรรมการก็ทดเวลาบาดเจ็บ3นาทีนะครับตอนนี้45นาทีครึ่งเวลาหลังก็หมดไปนะครับตอนนี้เอาละครับ
ครึ่งหลังบาดเจ็บกันบ่อยนะฮะเลยทดไป3นาทีครึ่งแรกทดไป1นาทีนะครับ
มาดูครับ ทั้งสองทีมพอดีว่า สู้กันสนุกครับวันนี้
มาลุ้นกันครับใน3นาทีสุดท้ายนี้ เอ้าลูกนี้เกิดอะไรขึ้น โอ้โห
เป็นนี่
เป็นประตูนะครับลูกนี้แม่
โอ้ บาติโอโน่แล้วป่ะฮะต้องดูกันครับลูกนี้มันย้อยแล้วก็ตามนะออกมาครับผู้รักษาประตูลูกอีสานเราเนี่ย
มาดูภาพช้าครับ
โอ้โหเบียดกันไม่ดีครับกับ พงศธรครับ
สกัดพลาดนะครับลูกนี้แม่เบอร์ 7ทางฝั่งลูกอีสานนะครับ
ครับ แล้วก็ผู้รักษาประตูออกมานะครับก็ โอ้โห
พงศธรสกัดพลาดนะครับลูกนี้
สกัดเข้าประตูนะครับ
รังสิต FC ขึ้นนำลูกอีสาน2-1อย่างไม่น่าเชื่อครับโอ
โอ้โหนะครับเกมนี่สูสีสูสีมาดีนะครับ
้ อึ้งกันทั้งสนามนะครับตอนนี้แบบโอ้โห
เอา อีก2 นาทีที่เหลือครับเอาแล้วครับตอนนี้
ผู้เล่นทางฝั่งลูกอีสานยังไม่หมดกำลังใจครับเราต้องฮึดสู้ต่อไปฮะ แม่พี่ทิศไซครับลูกเมื่อกี้ โชคเราไม่เข้าข้าง
ฟุตบอลนะครับ
<laughs> ฟุตบอลนะโอ้สกัดพลาดนะครับลูกนี้
เอาไม่เป็นไรครับยังไงก็ <coughs> เสาร์หน้าครับเสาร์ที่7 กรกฎาคมครับพบกันที่สนามเทพหัสดินนะครับลูกอีสานการบินไทยพบกับ ไปเยือนเขามั่งครับไปเยือนกรุงเทพคริสเตียนนะครับ เรียกได้ว่าชงโคสีม่วงนะฮะ ก็ยังไงลูกอีสานที่อยู่แถวปทุมวันนะครับพญาไทหัวลำโพงนะฮะสยามสแควร์แถวนั้นนะครับ ก็เวลาดี 4 โมงเย็นนะครับไปพบกันได้ที่สนามเทพหัสดินนะครับ
การเดินทางไปเชียร์ก็สะดวกนะครับคือลงรถไฟฟ้าถึงปั๊บเลยทันทีเลยนะฮะ
โอ้โหรถไฟฟ้า ครับ แล้วก็ท่านใดที่สนใจเสื้อลูกอีสานนะครับ เป็นเสื้อผ้าอย่างดีเลยนะครับ ชุดที่นักฟุตบอลใส่นะครับใส่แล้วเย็นสบายนะครับก็ ร่วมสนับสนุนกันได้ครับที่หมายเลข 0863680594 นะครับ 0863680594 นะครับ มี2สีครับสีฟ้ากับสีแดงนะครับที่เห็นอยู่นะครับ เป็นผ้าเนื้อดีครับผ้านาโนนะครับใส่แล้วแบบเย็นสบายแล้วก็ติดตามข่าวของลูก สโมสรฟุตบอลลูกอีสานได้ที่ Facebook นะครับสโมสรฟุตบอลลูกอีสานพญานาคินนะครับ หรือที่ www นะครับลูกอีสาน-fc.com นะครับ LOOK ครับ ESAN-fc.com ครับก็วันนี้
หมดเวลาการแข่งขันครับ
ครับก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของนะครับน้ำพริกคกแตกนะครับ บริษัทหลักทรัพย์ KTB ประเทศไทยครับร้านคกไม้ไทยลาวนะครับร้านจุ่มเซฟแฮปกม.6 นะครับนิตยสารชุมทางอาชีพนิสสันวิกเอนไกด์นะครับร้านอาหารบ้านกงพันเนียงจังหวัดอุบลครับชุดกีฬาเดฟโฟบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนนะครับสโมสรอินซีเพื่อนตำรวจนะครับยามาฮ่านะครับแกนสปอร์ตแล้วก็ AIS ครับ
รวมถึงผู้สนับสนุนการถ่ายทอดสดวันนี้นะครับแฮร์เมเกอร์ผลิตภัณฑ์ปกปิดผมขาวอุปกรณ์ป้องกันการโจรกรรมรถซีคา ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโมด้าพลัสเลือดจระเข้ครับโสมปู่เซินยาสมุนไพรจีนเอ็กซ์ต้าลายไทยเครื่องดื่มสมุนไพรเพื่อสุขภาพครับก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับ
แล้วก็สารดีจากการมณีเน็ตเวิร์กนะครับซึ่ง เปิดช่องรายไทยช่องความสุขสุขหันษาส่งตรงถึงบ้าน